ใต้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  ใต้ต้นตอครับท่าน
สนับสนุนโดย เครื่องดื่มใยอาหารผสมวิตามินซี ดีโทไนท์
ครับพี่น้องครับผ่านกันไปครับโอ้กล้องนี้ <laughs> นะครับกล้องนี้นะครับพี่น้องครับกำลัง อันนี้คือรายการใต้ต้นตอนะครับเป็นรายการสดที่ออกอากาศจาก เมืองไทยกรุงเทพมหานครนะครับเพราะฉะนั้นพี่น้องครับพี่น้องที่แลอยู่ต่างประเทศไม่ว่าจะแลอยู่ในประเทศยานอาเซียนหรือว่าแลอยู่ที่ยุโรปแลอยู่ที่ญี่ปุ่นนะครับหรือว่าแลอยู่ในประเทศจีน <laughs> นะครับหรือว่าแลมุมไหนของโลกนี้ก็แล้วแต่ที่สามารถติดตามทางอินเทอร์เน็ตได้นะครับพี่น้องครับพวกเราชาว Globe Channel TV จะทำหน้าที่เพื่อสร้างสรรค์ความสุขนะครับขับไล่ความทุกข์เติมเต็มให้กับหัวใจของพี่น้องโดยเฉพาะพี่น้องชาวใต้นะครับพื้นที่นี้เป็นพื้นที่ที่ให้พี่น้องได้รวมมุ่งของหัวใจกันนะครับในการที่จะ เติมเต็ม กับสิ่งที่เป็นตัวตนของตัวเองหลายๆคนนะครับจากอกพ่ออกแม่จากถิ่นฐานบ้านเกิดของตัวเองกันไป ไล่10 ปี แล้วบางคนไปทำงานไปอยู่ต่างประเทศนี้ใครที่ไปอยู่ต่างประเทศนะครับอย่างน้อยๆกลับบ้านกันอย่างมากที่สุดแหละปีละ1 ครั้งเท่านั้นนะครับบางคนก็2 ปี 3 ปี นะครับไปอยู่ท่ามกลาง วิถี วัฒนธรรมที่ไม่เหมือนกับบ้านเราเลยนะครับไอ้คนที่อยู่จากภาคใต้ไปอยู่ภาคเหนือไปอยู่ภาคอีสานไปอยู่ภาคกลางก็ถือว่าพันธุ์ปลื้อก็อยู่ในประเทศไทยนะครับแต่ว่า หลายๆคนหลายๆชีวิตนะครับชีวิตต้องดิ้นรนต่อสู้นะครับเพื่อ แสวงหาสิ่งที่ดีให้กับตัวเองต้องจากบ้านเกิดเมืองนนท์ไปอยู่ในพื้นที่ที่ไม่ได้คุ้นเคยเลยนะครับก็ยอมที่จะทำให้ห่วงหัวใจ ห้อยห้า นะครับและก็อาทรต่อถิ่นฐานบ้านเกิดของตัวเองเป็นปกติธรรมดาแต่พี่น้องครับต่อจากนี้ไป ความห้อยห้าอาทรต่อถิ่นฐานบ้านเกิดต่อวิถีแห่งความเป็นตัวตนของตัวเองก็จะมาลายให้สิ้นไปอย่างแน่นอนเมื่อพี่น้องมี Globe Channel TV โดยเฉพาะรายการใต้ต้นตอนะครับกับ เรื่องราววิถีของพี่น้องชาวใต้นะครับต่อจากนี้ไปช่องว่างระหว่างใจ ที่พี่น้องได้ห่างเหินต่อถิ่นฐานบ้านเกิดกันไปนานๆนะครับก็ยอมที่จะทุกเติมเต็มด้วยใต้ต้นตอผมคิดว่าแบบนั้นนะครับไม่ได้บ้างไม่มากก็น้อยอย่างน้อยๆก็ทำให้พี่น้องได้ คลาย ได้คลี่คลายจากพันธนาการของหัวใจที่มันบีบรัดเข้ามาในทุกเรื่องราวนะครับก็ทำให้หลายๆคนนะครับมีความสุข ลืม ความทุกข์ ซึ่งเกิดมาจาก อารมณ์แห่งห่วงคำหนึ่งต้องการคิดถึงวิธีแห่งความเป็นตัวตนของตัวเองไปได้บ้างนะครับพี่น้องครับแต่ว่าในยุคนี้สมัยนี้โลกของการสื่อสารก็เรียกว่าโลกยุคไอทีนะครับโลกยุคการโลกยุคไร้พรมแดน หลายคนอาจจะอยู่อีก ซีกโลกนึงเราอยู่เมืองไทยนะครับมีผีมีน้องมีเพื่อนนะครับอยู่ที่ยุโรปอยู่ที่แอฟริกานะครับอยู่ที่อเมริกาอยู่ลาตินอะไรกันแล้วแต่นะครับเราสามารถใช้ Camfrog กันคุยกันได้ ผ่านโปรแกรม Camfrog ใช้ Skype <laughs> คือพูดคุยกันผ่านอินเทอร์เน็ตเล่นกันง่ายๆครับพี่น้องครับ นี่คือข้อดีของเทคโนโลยีของการสื่อสาร ที่ทำให้หลายๆคนนะครับทำให้มวลมนุษยชาติบนโลกใบนี้ได้มีความใกล้ชิด สนิทสนมสเนบสนิทกันมากขึ้น <laughs> เพราะฉะนั้นนะครับ เทคโนโลยีของการสื่อสารมันก็มีทางมุมบวกและมุมลบถ้าเราใช้เป็นมันก็กลายเป็นมุมบวกมันก็กลายเป็นมุมบวกให้กับเราแต่ถ้าเราใช้ไม่เป็นมันจะกลายเป็นมุมลบให้กับเรานะเหมือนกับดาบสองคมนะครับก็วิจารณตรงกันแล้วกัน <laughs> วิจารณญาณกันเราเองนะครับว่าเราใช้ เทคโนโลยีของการสื่อสาร ในรูปแบบไหนถึงจะเกิดประโยชน์กับเรานะครับ ก็ผมคิดว่า ห่วงคำหนึ่งของแต่ละคนนะครับ มีเท้าเทียมกันวิจารณญาณในการตัดสินใจ นะครับในการที่จะ พินิจพิจารณา เรื่องราวของเครื่องมือของการสื่อสาร ในมุมที่เป็นประโยชน์กับตัวเองและสังคมนั้นแต่ละคนมีกันอยู่แล้วนะครับเอาเลยครับพี่น้องครับนี่คือรายการใต้ต้นตอรายการติดตลบอบอวลไปด้วยบรรยากาศของความบันเทิงสาระและวัฒนธรรมนะครับโดยผมนานล่วงราเชนกิ่งทองข้อนอมรับทำหน้าที่เป็นบริกรขอให้บริการเติมเต็มอารมณ์ความรู้สึกแห่งจิตวิญญาณของความเป็นลูกปักใต้ในจอโทรทัศน์ ก่อนหน้านี้เป็นสัญญาณทาง ดาวเทียมแต่ว่าตอนนี้เป็นสัญญาณทางอินเทอร์เน็ตนะครับพี่น้องครับอีพันพฤกกันแล้วแต่ให้พี่น้องเปิดเลกันนะครับอีโพลทางช่องในรูในกะแล้วแต่แหละนะครับแต่ด้วยจิตวิญญาณของผมก็ยังคงทำหน้าที่ที่เป็นตัวตนโดยมีอุดมการณ์ด้วยอุดมการณ์ด้วยปณิธานอันแน่วแน่ว่าจะต้องใช้สื่อทุกสื่อ ให้เป็นประโยชน์กับพี่น้องชาวใต้ในการเผยแพร่อัตลักษณ์ในองค์คาพยพทั้งหมดของพี่น้องชาวใต้นะครับโดยภาษาใต้แล่งกันแบบดังๆแล่งกันแบบเจ้าๆแล่งกันแบบเถื่อนๆ นะครับ ผมมีความภูมิใจทุกครั้งผมมีความอิ่มในหัวใจทุกครั้งที่ได้แล่งบรรเราออกสื่อต่างๆไม่ว่าจะเป็นวิทยุโทรทัศน์หรือแม้แต่งานเขียน เมื่อปีที่แล้วผมได้มีโอกาสเป็นบรรณาธิการบริหาร นะครับหนังสือ magazine ไล่ นะครับกรีนไล่ magazine ออกได้มา 3-4 เล่มโดยเหนือก็ต้นทุน จำนวนมากนะครับก็ไปไม่รอดแต่ผมก็ได้มีข้อเขียนอยู่ในนั้นนะครับข้อเขียนเดอะสตอคอลัมน์ของผมอยู่ก็เขียนเรื่องราวในการรับใช้ พี่น้องชาวใต้ในการเผยแพร่อัตลักษณ์ในองค์คาพยพทั้งหมดของพี่น้องชาวใต้และก็ว่างไว้วานะครับพี่น้องครับว่า ถ้ามีโอกาส ก็อยากที่จะทำเป็นนิตยสารเป็นหนังสือออกมาสักเดือนละหนึ่งเล่มนะครับเป็นหนังสือที่นำรวมเรื่องราว องคาพยพทั้งหมด ของพี่น้องชาวใต้เผยแพร่ออกกันไปทั่วประเทศนะครับเพราะฉะนั้นนี่คือสิ่งที่อยู่ในความฝันและอยู่ในความหวังทุกคนต้องมีความฝันทุกคนต้องมีความหวังในการทำหน้าที่ในการทำหน้าที่ดำรงชีวิตอยู่ในสังคมนี้ในโลกนี้นะครับแต่ว่าความฝันความหวังมันจะเป็นได้ดังฝันดังหวังหรือไม่มันก็เป็นอีกเรื่องหนึ่งนะครับแต่เราทำให้ดีที่สุดทำให้เต็มที่และก็ทำให้ดีที่สุดในขณะที่เรามีกำลังแล้วก็มีศักยภาพแห่งความเป็นคนในการที่จะทำเรื่องใดเรื่องหนึ่งนะครับเพราะฉะนั้นพี่น้องครับผมขอน้อมรับทำหน้าที่เต็มที่ทุกครั้งครับพี่น้องครับไม่ว่าพี่น้องจะเล่ทางดาวเทียมหรือเล่ทางอินเทอร์เน็ตเล่สักมีคนเล่สักกี่คนก็แล้วแต่นะครับผม ถือว่าการทำหน้าที่ในแต่ละครั้ง มีคนเล่แค่คนเดียวก็ถือว่าพี่น้องให้เกียรติผมแล้วเพราะฉะนั้นพี่น้องครับอีกคนเดียวอีร้อยคนพันคนหมื่นคนแสนคนล้านคนก็แล้วแต่ความรู้สึกการทำหน้าที่เต็มที่ครับพี่น้องครับและเช่นเดียวกันบริษัท P5 Network บริษัท P5 Network ก็มีความมุ่งมั่นตั้งใจอยากจะเกิดผลดีกับพี่น้อง นะครับ เพราะฉะนั้นไม่ใช่มีแต่ช่อง Globe Channel TV มีผลิตภัณฑ์ดีๆที่จะให้พี่น้องได้ดูแลสุขภาพร่างกายให้มีความแข็งแรงสมบูรณ์ไล่คนท่ามานาล่วงต้นเตนางแรงกันนั่นกินของต้นเลยอยู่สัก100 ปี200 ปีไม่ครับพี่น้องครับวิธีของความเป็นมนุษย์ผมบอกเลยว่าเกิดแก่เจ็บตายเป็นเรื่องปกติธรรมดาแต่ว่า โลกในยุคปัจจุบันอาหารการกินหรือว่าสิ่งแวดล้อม นะครับเมื่อหรือว่าภาวะทางด้านอารมณ์ล้วนแล้วแต่เป็นผลทำให้ ชีวิต เราไม่ยืดยาวเหมือนกับคนรุ่นโบราณ คนรุ่นโบราณเขาไม่มีอะไรมากมายนะครับ อยู่ในวิถีของความเป็นธรรมชาติแต่โลกในยุคปัจจุบัน มันมีการพัฒนาไปไกล เพราะฉะนั้นพี่น้องครับไม่ว่าจะเป็นเรื่องสารเคมีไม่ว่าจะเป็นเรื่องของที่มันปนเปื้อนเข้ามาในอาหารนะครับไม่ว่าจะเป็นเรื่องของ มลภาวะที่เป็นพิษในอากาศ นะครับหรือว่ามลภาวะที่เป็นพิษทางด้านอารมณ์ต่างๆมากมายที่มันเป็นตัวเทเพิ่ม ที่จะไปทำให้พี่น้องได้เกิดโรคภัยไข้เจ็บเร็วขึ้น เพราะฉะนั้นพี่น้องครับบริษัท P5 Network ทำสองส่วนนี้ให้มีความสมดุล <laughs> สมดุล ก็บอกว่าสุขภาพกายที่แข็งแรงสุขภาพใจที่สมบูรณ์จะต้องอยู่ในสุขภาพกายที่แข็งแรงสุขภาพใจที่สมบูรณ์พี่น้องครับมี Globe Channel TV โดยเฉพาะพี่น้องชาวใต้พี่น้องชาวไทยที่อยากจะรู้เรื่องราวชาวใต้เรามีใต้ต้นตอกันทุกวัน2 ทุ่มจนถึง4 ทุ่มนะครับเรามี P5 Network ที่จะดูแลสุขภาพร่างกายให้แข็งแรงด้วยผลิตภัณฑ์ดีๆนะครับนี่คือเครื่องดื่มโภชงนะครับเครื่องดื่มโภชงขวดนี้เป็นเครื่องดื่มที่สกัดมาจาก สมุนปลาหรือว่าสมุนไพร <laughs> นะครับสกัดมาจากสมุนไพรถึง32ชนิด ที่จะไปสร้างภูมิคุ้มกันนะครับให้กับพี่น้องนะครับที่จะไปสร้างภูมิคุ้มกันให้กับร่างกายภายในให้กับพี่น้องด้วยเครื่องดื่มโภชงนะครับแล้วก็ยังมี เอาเดี๋ยวเรื่องเครื่องดื่มโภชงอีกนิดหนึ่งแล้วพี่น้องครับพี่น้องจำได้ใช่ไหมครับยุคสมัยโบราณบรรพบุรุษของเราได้ปกป้องบ้านเมืองเอาไว้นะครับจากภัยจากนานาอารยประเทศเข้ามาลุกล้ำอธิปไตยนะครับบรรพบุรุษของเราที่เราไปศึกษาประวัติศาสตร์ลงเลยไม่ว่าเป็นหมู่บ้านบางระจันนะครับนายจันโนดเคียวหรือว่าเป็นสมัยยุค อาณาจักรสุโขทัยหรือว่าอยุธยา รัตนโกสินทร์ธนบุรีพี่น้องครับ คน อยู่ในยุคนั้นบรรพบุรุษของเราในยุคนั้นในยามเจ็บไข้ได้ป่วยเขาไม่ได้สั่งยามาจาก ยุโรปนะครับพี่น้องครับเขาไม่ได้สั่งยามาจากต่างประเทศนะครับเขาต้มยาหม้อกินกันครับ เพราะฉะนั้นพี่น้องเคยจำได้ใช่ไหมว่ามีคำพูดคำหนึ่งว่าถ้าว่าเคย มีเพื่อนมีผีมีน้อง เจ็บไข้ไม่บายแล้วอย่าเล่นเป็นคำพูดติดปากว่าอ่ะแต่ภาษาบ้านเรานะครับคุณทราบว่าเลยอย่าไปเคลมอยาแล้ว <laughs> นั่นคือคำโบราณ ที่ถ้าเราศึกษาคำพูดเหล่านี้นะครับพี่น้องครับมันจะบอกในยาว่าสมัยก่อนเนี่ยเขาต้มยากินกันเพราะฉะนั้นพี่น้องครับ ความแข็งแกร่งความแข็งแรงของคนยุคโบราณเนี่ย กินก็กินของธรรมชาตินะครับเวลาเจ็บไข้ไม่บายก็กินสมุนไพร นะครับอาหารการกินแต่เอามาทำอาหารไม่ว่าจะเป็นต้มยำไม่ว่าจะเป็นเครื่องแกงก็มาจากสมุนไพรนี่คือวิธีที่มันดีอยู่แล้วเพราะฉะนั้นพี่น้องครับเครื่องดื่มโภชงด้วยปณิธานของบริษัทพีไฟเน็ตเวิร์ก ได้คิดค้นคว้าเอาส่วนที่ดีที่สุดของสมุนไพรไทย32ชนิดพร้อมปรึกษานานาพันธุ์สกัดมาเป็นเครื่องดื่มโภชงขวดนี้กับไม่ใช่โปชงนะครับโภชง <laughs> พอพานสระโอกับไม่ใช่ปอไปปอปลาสระโอพอพานสระโอกับโภชง เครื่องดื่มโภชงขวดนี้ นะครับขวดกระช่วยข้างในก็คุณภาพดี ครับพี่น้องครับกินเข้าไปแล้วไปช่วยสร้างเสริมปกป้อง ภายในให้กับฐานนะครับก็สรุปได้ว่าคือไปช่วยสร้างภูมิคุ้มกันให้กับร่างกายนั่นก็ได้เครื่องดื่มโภชงแล้วก็ยังมีคลอโรเดนะครับคลอโรเดกลองนี้จะเป็นคลอโรเดที่มีคลอโรฟิลมีตัวล้างสารพิษในเลือด คนเราเมื่อเลือดดีเลือดสมบูรณ์พี่น้องครับ คนเราเมื่อเลือดดีเลือดสมบูรณ์ ร่างกายก็ผิวพรรณเปล่งปลั่งแข็งแรง ดีโทไนตัวนี้ก็จะเป็นตัวล้างสารพิษในลำไส้ในกระเพาะอาหาร นะครับในลำไส้ในกระเพาะอาหาร เรากินเข้าไปเลยเรามันไปเกาะอยู่ตามผนังลำไส้ตามผนังกระเพาะอาหารนะครับไอ้เราที่มาปลิ้นตังปลิ้นตังมันซีถนนเฉยก็ไม่ได้เดี๋ยวดับซีเบ้งนอนโคเคงเสียก่อน <laughs> บ้านเราก็ว่านอนเกี้ยวมันตุ้งถมนะครับ ไม่ได้เพราะฉะนั้นเรากินเข้าไปเพื่อที่จะใช้วิธีการดีท็อก ไอ้ดีท็อกลำไส้นะกินดีโทไนแต่ถ้าอื่นทอกต้องจ่ายแม่ ถอยหลังครับ <laughs> ดีตัวในนะครับ กินเข้าไปกินง่ายกับรสส้มนาว ชีกใส่ชงชีกจากชงใส่แก้ว ชงด้วยน้ำเย็นก็กินได้กินง่ายกินอาหารให้พอดีพุงนะครับยัดพุงไว้กินดีโทไนเซ็ตแล้วหัวรุงไม่ต้องห่วงพี่น้องกับข้าวห้องน้ำ พังวาวเลยทีเดียวโดยดีเท่าในนะครับแล้วมีเดลิมอนคามอนสกัดรสช็อกโกแลตช่วยบำรุงสมองเตือนความทรงจำคนเราในยุคนี้สมัยนี้ครับพี่น้องครับ มันมีเรื่องราวต่างๆไม่ว่าจะเป็นสังคมเศรษฐกิจการเมืองหรือว่าเรื่องราวต่างๆในภาวะสังคมนั้นโลกยุคปัจจุบันมันส่งผลต่อภาวะของความทรงจำทั้งสิ้นเพราะฉะนั้นเราสมองเองก็ต้องมีส่วนในการบำรุงด้วยเหมือนกันพี่น้องครับกินเดลิมอนคามอนสกัดรสช็อกโกแลตกินง่ายนะครับช็อกโกแลตกินง่ายขมๆหวานๆแต่ถ้าช็อกโกแลตหล่อนี่ปีศาจขาดครับ <laughs> แล้วมีกาแฟคอลลาเจนเป็นกาแฟที่มีรสหวานโดยไม่มีน้ำตาลเมื่อไม่มีน้ำตาลก็พี่น้องไม่ต้องห่วงไม่มีบุรุษไปใกล้เจ็บต่างๆนะครับไม่ว่าจะเป็นเบาหวาน ความดันต่ำความดันสูงไอ้ความดันตุรังต้องรักษากันเอาเองนะ ถ้าชอบดันต่ำกินเอ็มคอฟฟี่โกกับพี่น้องครับนี่คือกาแฟที่ส่งเสริมความดันชอบคนที่ชอบดันต่ำ <laughs> โดยกาแฟจุกรูหรือกาแฟเอ็มคอฟฟี่โกนะครับเป็นกาแฟที่ส่งเสริมคนที่ชอบดันต่ำนะแต่ถ้ากาแฟที่ไม่ชอบเป็นความดันต่ำพี่น้องกินกาแฟคอลลาเจนนะแต่ถ้าว่าใครชอบดันต่ำกินกาแฟเอ็มคอฟฟี่โกหรือกาแฟจุกรู <laughs> หรือว่ากาแฟไฟเบอร์คอฟฟี่เป็นกาแฟที่มีตัวดักจับไขมันนั่น นายล่วงกันดักจับไขมันผมมากินไม่ได้ว่าผมอยากให้ไขมันผือไอ้ไม่ใช่ไขมันนั้นนะครับพี่น้องครับนี่คือไขมันที่มันเนี่ยในต่ำพุงต่ำอะไรแบบเนี้ย โดยเฉพาะสุภาพสตรีที่ต้องการในมีหุ่น slender พี่น้องครับกินกาแฟไฟเบอร์คอฟฟี่และมาถึงพระเอกของผมครับพี่น้องครับเอ็มแม็กนี่ เอ็มแม็กนะครับอาหารนกเขา อาหารเสริมนกเขา จากนกเขาเล็กกลายเป็นนกเขาใหญ่นกเขาใหญ่กลายเป็นนกเขาแข็งจากนกเขาแข็งกลายเป็นนกเขาทนนะโดยเอ็มแม็กชงกันมานะครับ พูดเบาๆภาษากลางภาษาใต้บ้านเราเล่งว่าพันพืชที่มีความหมายว่าพูดเบาๆนะครับส่งมาที่4221559ช่วงนี้พักเบรกชมมิวสิกวิดีโอ สวยไม่สวยก็ว่ากันตามกำลังทรัพย์ของศิลปินที่มีความมุ่งมั่นตั้งใจไม่แพ้ ศิลปินที่อยู่ในสังเฮาสังกัดนะครับ <laughs> ขายใหญ่ๆที่มีเงินร้อยล้านพันล้าน มูลค่าของงานที่ทุกกลั่นมาจากมันสมองของมนุษย์ ทุกละ มนุษย์แต่ละคนบุญวาสนาไม่เท่าเทียมกัน หลายคนอาจจะมีบุญมีวาสนาได้หนังอยู่ในบริษัทใหญ่ๆที่มีมูลค่าร้อยล้านพันล้านที่เขาเอาเงินจากตลาดหลักทรัพย์มาทำงานให้ แต่หลายคนครับพี่น้องครับมีความสามารถมีพรสวรรค์เหมือนกับว่าอะไรนะ บุญมีแต่กำบังนะครับก็ต้องดิ้นรนต่อสู้สร้างสรรค์ผลงานด้วยตัวเองเก็บหอมรอมริบเก็บเงินจากใต้โคนปาล์มใต้โคนยางมาเพื่อที่จะสร้างสรรค์ผลงานแต่เงินงานเพลงที่ถูกเขียนมาจากมันสมองของมนุษย์ในเมื่อศักยภาพของวิธีแห่งความเป็นคนมันเท่าเทียมกันพี่น้องครับ งานที่ถูกกลั่นกรองมาจากมันสมองของคนบางคนเขียนอยู่ในตึกมีห้องเอมูลค่าร้อยล้านพันล้านแต่หลายคนเขียนอยู่ใต้โคนปาล์มใต้โคนยางบางคนก้อนตัดยางขึ้นเขียนเพลงตัดยางเสร็จแล้วก็นอนนั่งเขียนเพลง มูลค่าเท่ากันครับพี่น้องครับมูลค่าเท่ากัน เพราะฉะนั้น นี่คือบทเพลงของลูกหลานชาวใต้ผู้ไร้โอกาสผมเป็นคนที่ไม่มีโอกาสเมื่อผมมีโอกาสก็ให้โอกาสกับพี่น้องที่ไม่มีโอกาส นะครับบทเพลงแรกจากศิลปิน กิ่งทองครับกับบทเพลงศิลปินกิ่งทองพูดถึงตัวตนของคนกิ่งทองบทเพลงที่สองลูกหลานของศิลปินกิ่งทองนะครับรักชุดใจไอ้ยะละกะ <laughs> แล้วก็บทเพลงเทเซ่ กับบทเพลงของศิลปินพัชรหานาบทเพลงที่ชื่อว่าในคืนเหานะครับสร้างบทเพลงครับ
สนับสนุนโดย เครื่องดื่มมอลต์สกัดปรุงสำเร็จรสช็อกโกแลต เดลี่มอลต์